ภาพกีฬามันๆเลยครับ เอียงกระเทเล่เลย โอ้โห แฮตทริกเลยหลุม3ของเจ้าคุณดัน ไปดูไปดู นี่สุดปิ้งนี้ก็จะลงปิ้งใหญ่แล้วครับ ปิ้งนี้ ใหญ่มากปิ้งนี้ประมาณ 6-7 ไร่เฉพาะปิ้งนี้ปิ้งเดียว นะครับ โอ้ มันไปชิดคันนาเกิน สิขึ้นให้วะล่ะ อันตราย ชิดเกินไปครับ ชิดคันนาเกินไปดูดิ นั่นแหละ หมดตู้แล้วครับ ไม่มีแล้ว แฮตทริกเลยน้องมึงเนาะ มันจะขึ้นบ่ล่ะวะ ดึงอะไรทั้งนั้น เขามันมาเอียงอยู่ทางนี้ เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องผลักช่วยกันครับ หนัก เพราะว่าสวิงไปไม่ได้ ลง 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 เอาลง เร่งเครื่อง โอ้ย พอเปิดสวิตช์ เร่งเครื่อง ไฮดรอลิกเอียง โอ้ย ครับผม ไป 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 เห็นแล้วครับ เสียงอะไรไม่รู้กอบแก็บกอบแก็บกอบแก็บ เดี๋ยวแท็กตกนะ ลอกเกียน ลอกเกียนออก
เปลี่ยนถึงว่าดีเลย
บิดเด้อบิดโตไปทั้งบุญ ย่างไปก่อนถอยหลังมาแล้วจังบิดไปพุ่น เดี๋ยวได้ละเกียร ล้อเกียนออกครับอันตราย ต้องดูช่วยกันดูถอยก่อน พ่อบิดออกไปเลย บ่ได้เอาตัวนั้นมาอุดเอ็นบ่ได้เอามาปิด บิดเข้าไปบิดเข้าไป บิดบิด บ่เอามาใส่เว้ย บิดออกไปก่อน คือบ่เข้าวะ เออเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้วไปไปไป ไป ไป คือบ่คืนว่าดัน ว่ามันต้องบิด เดินหน้าแล้วก็บิด เออ
ยึดทางนี้จะออก
บ่ออกเดี๋ยวถอยมาถอยมา ถอยมาให้มันเห็นให้มันอยู่โน่นๆพี่ ของพระเอกก็ออกทางเดียวกันแล้วเมื่อกี้นี่
โอ้ย
เดี๋ยว
มีตกนะ
บ่ตกดอกถอยมาเร็ว ถอยมาโน่นๆ เอาบิดบัดนี้บิดไหม
นี่ เบิ่งออกไง บ่เบิ่งให้เลยทางนี่เว้ย เบิ่งไปตามกัน
มีแต่มายืนตั้งนี่เมิดเลย
โอ้ยมันก็บ่หลายตัวล่ะ
เห็นบ่ มันก็บ่หลายบิดบิด บิดไปทางนั้นล่ะ พอบิดทางนี้บ่เข้าต้องให้มันเหยียบขึ้น ให้มันเหยียบขึ้นกระดูกงู
ยึดไปครับ
บ่คืนมันต้องบิดมาทางนี้ของพระเอกก็ตกจังซี่แล้วบ่หันนี่คันแท้นั่นจนได้ขุดใหม่
ลอกเย็น
ลอกเกียนออกลอกเกียนมันตกคือของเจ้าของหันนี่ ไปบิดไป
บิดบ่ได้ดิ
บ่บิดเขาทั้งพุ่น
ค่อยออกไปก่อนดันออกไปก่อน ออกไปก่อนออกไปทางไหนก่อนดัน
มึงถอยมาถอยมาให้สุดเลยให้เพิ่นออก
ถอยเดินหน้าค่อยๆดัน
มันบ่เข้าปัญหาของมันไปไปบิดไป บิดไป บิดไปมันขี้อ่ะ เดี๋ยวเอาไอ้นั่นมาให้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรถออก
เอาได้หย่อนแท็กนะครับจะเอาล้อเกวียนเข้าพี่น้อง โอ้ย เมื่อยเด้ เกี่ยวเขาหน้าตมนี่ ฝนกับมาห่ำ
มันก็ใหญ่ดีโต
บ่ตกดอก พ่อ ส้นกันแท้แล้ว เดี๋ยวรถคันนี้เปิดหน้าให้ครับเปิดออกไปเลย คันนี้บ่มีเขาเดี๋ยวลงไปเปิดหน้าพุ่นอย่าเปิดใกล้หลาย เอาซ้ายเปิดเอา เปิดไปเครื่องนึงก็ซ้ายสร้างมันเหยียบก็สร้างมัน ถ้ามันเกี่ยวถ้ามันเฮ็ดไถหน้าแบบนี้ตายนั่นแล้ว
เอาบ่ได้เลย
พวกนี้มันออกข้างกันแท้เฮ็ดจางปางอยู่เว้ย
เอาบ่ได้เลยนะครับ
ไปบิด บิดโตเลย บิดออกไป เดี๋ยวดันเดี๋ยวเอาลูกก็แก๊กออก เดี๋ยว ให้มันเดี๋ยวกูสิบอก เอา เดี๋ยว ถอยก่อนถอย ต้องเอาแสลงเร็วเร็วหมุนหมดแล้วอันนี้กู เดินหน้า พ่อโอ้ยเบาๆเด้ เบาๆ ห้องบอกว่าไหนแน่ โอ้ยห้องอยู่ผู้เดียวมันไม่ได้ยินเด้ เบาๆถอยหลัง
ถอย ไปไหนไปไหนว้าว
มันต้องเอานั่น
เอาวะ
มันบ่เข่ามันต้องบิด
มึงจะว่าไปได้สอง
เพราะว่าสกีมันจอยเดี๋ยวเอาแล้วบ่มันแท็กมันบ่ย่านมันค่าดินซื้อมันเลยเข่า เอาเข่ง เอ้ย ปรับตัวนั้นก่อนเด้อ มันต้องห้องซอยกันรถเกี่ยวมันบ่ได้ยินคนขับ
จะไม่ยินเลยว่านะ
ยืนเบิ่งบ่ได้แล้ว อันนั้นมันอยู่ไสล่ะ
อุ้ย ว่าดึงข้างหลังเด้มันก็เลยบิด
บ่อันนี้มันค่าดินมันเลยเข้า
เออ
คันบ่มีดินตัวนี้ซอยก็บ่เข้าเด้อ เข่งแล้วย่านบักหลายเลย
มันได้เคียงเนาะ มันลั่นตับ
แม่นของพระเอกก็เศร้าดังเห็นบ่ บ่ได้เข่งแท็กกัน นี่ได้เชื่อมตัวนี้ไว้เห็นบ่
น็อตมันเสียเจ้าก็เอาน็อตมาใส่ทีละ
เอาเชื่อมเลย บ่ต้องเอาใส่มันบ่มีน็อตน้อยปานนี้ดอก เชื่อมติดหัวไว้โลด เพราะว่าฟันพวกนี้มันบ่ค่อย ไปโลดละเอียดเอาไปอีก แท็กมันใหม่อยู่ เมื่อคืนก็ไปเบิ่งรถให้อ้น เกี่ยวเขาบ่ขึ้นมันว่าบ่ขึ้นตัวสายบ้านย่านเต็งเลงสุเส้นบ่พากันเข่ง รถใหม่ว่าแต่รถใหม่บ่แม่นเด้
บ่ขึ้น ยังบ่ขึ้น บ่เข้าปาก
มันบ่มีแห้งดึงสี
ปกติบ่เบิ่ง มันคือเบิดแห้งก็สิเบิ่งสายพานนั่นบ่
บ่เราก็บ่ฟังเสียงรถเด้มันดังอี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 
โอ้
อี
เอานี่จังว่าอั่น เป็นลูกปืนพัดลมไม่ฟังเสียงบ่ บ่มีเสียงหยังเลยเด้ พอแล้ว บ่มีเสียงเขียวเสียงหยังนะเบิ่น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 ไปว่าก็ว่า มิดจีนี่
เออ เอา
เป็นลูกปืนพัดลมแล้วบ่มีเสียงดังเลย เงียบดีว่ะ
อื่นเนาะสิได้เปลี่ยนให้พระเอก
นี่ยังไม่
อัง
นี่ใกล้ๆมันเขาเอง
ซื้อมาแล้วล่ะ ได้ยี่บ่ ได้บ่ <laughs> เก็บอย่างเดียวเลย อยู่แล้วล่ะนะเกียรติตำแหน่งก็อยู่แล้วล่ะ ใส่รถให้เพิ่น ล้างน้ำออก ตีตัวนี้เขาเนี่ยเอานี่หม้อใส่ดิ ที่รถก่อน เออ ล้างน้ำออกเดี๋ยวพื้นยังเอารถเชื่อมแต้มเลยไป แหกหนาไว้ถาเล่ารถ อ้าว ขอโทษทีครับกล้องแกว่งไปแกว่งมา เรียบร้อยครับผม จวดต่อทีมงานนี่ โอ้ย พี่น้องสัวสิได้เงินเพิ่น ลำบากก็ลำบาก หอดย่ำจ่ายเงินต่อแล้วต่ออีกไปก็เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับพี่น้อง เจ้าตัว ให้มันแล้ว